สวัสดีทักทายเพื่อนๆยามค่ำครับพี่น้องครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผม พาเพื่อนๆมาชมการทำงานนะฮะหรือว่าการลงผักของ อทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับตรงนี้ นะ นี่เลยครับผักเยอะแยะสวยๆมากมาย นะครับ นี่ครับบรรยากาศในการลงผักครับผม นี่เป็นบรรยากาศ สดๆที่เรากำลังถ่ายทำหรือว่ากำลังลงผักนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะ ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับผม นะตรงนี้ ตรงหอนาฬิกา นี่ฮะ
ไม่วิทยุครับ ครับผมไม่ไม่ เจ้าเครื่องใหญ่ คือลูกน้องจงอ่านกลางบ่ไหว ลูกน้องอ่านกลางให้มัดกระ
นี่ฮะพี่น้องครับ นี่คือการเอ่อ ลง ผักที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ ตรงนี้ครับ เราเริ่มลงตั้งแต่หนึ่งทุ่ม อันนี้คือความเป็นจริงของการ ลงตรงนี้ครับผม ซึ่ง ไม่ได้ติดขัด นะครับ การสัญจรนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะ รถนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับได้นะครับไม่มีการติดขัดเพราะว่าทางช่องวิ่ง เขาก็วิ่งได้อยู่นะครับ แล้วเป็นช่วงเวลาที่ ผู้คนไม่ค่อยมีแล้วรถก็ไม่ค่อยมีสัญจรแล้วซึ่งเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม นะครับหรือตั้งแต่หกโมงครึ่ง นะครับที่ทีมงาน เมืองตะลุมผักสดตรงนี้ครับลงผักนะครับ พี่น้องดูเอานะครับ การสัญจร ที่ว่าติดขัดมันติดขัดจริงหรือเปล่าว่ารถไปได้ไหมนะฮะดูรถคันนี้ครับ โน่นนะครับ ไปได้เฉยครับพี่น้องครับ ฝั่งโน้นเป็นตลาด ไฟแดง นะครับตรงที่เราจุดที่เรายืนนี้ตรงหอนาฬิกานะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่า ในการ วิ่งลงไปเนี่ย นะครับ ถ้ามันมีติด ก่อนที่จะวิ่งตรงไปนะมันมีทางเลี้ยวขวา หรือว่าวงเวียน หอนาฬิกานะครับคุณสามารถที่จะเลี้ยวขวาได้เลยไม่ต้องวิ่งตรงไปถ้า มันไปติดข้างหน้านะครับ แต่นะครับ ส่วนมากก็จะดันครับผม ดันวิ่ง ไปให้ได้ นะครับ นะครับ ในความเป็นจริงก็คือนี่เลยครับดูเอาครับรถไปได้ไม่ได้คุณดูเอาครับ อ่ะ นี่เลยการลงผักของทีมงานครับผม ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ แถวหอนาฬิกาหน้า หน้าร้านนะครับผมหน้าร้าน ที่เราจะทำการขายเราก็ลงผักอยู่หน้าร้านครับฝั่งตรงข้าม ร้านเราก็อยู่ฝั่ง ตรงข้ามที่ลงผักพอดีนะครับ เราก็ต้องมาลงอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงเส้นเหลืองๆนี่เป็นเส้น กลางนะพี่น้องครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ